การขัดเลือดปิดสั้นนั้นเป็นฐานเราได้สำเร็จเป็นเดี่ยว้อยและคณะกรรมการคุ้มครองการเปลกลางวันก็ได้สืบต่อกวัตถุดมพรมของผู้คนเปลี่ยนรางวันเพื่อให้ประกันต้มครองใสในการเปะก่ยนรางวันแต่ละขั้นนั่นจะได้มีคณะกรรมการคุ้มครองการเปะก่ยนรางวัน้นสูงกลารข่า้องเปลี่ยเป็นพักสินพยานเป็นประจำเพื่อปฏิบัติหน้าที่ตามข้รละบทบาท กฎเกทฑ์คุ้มครอข้อองอุปกรณ์เกลี้กลังวัลแต่ละชนิดควมกิจกรรมการมเกลี้กลังวัลและเส้นเรื่องยืนผลการมเกลี้กลังวัลตามตัวจริงไม่เป็นรับฐานคณะกรรมการคุ้มครองการเก็บรางวัล คอยทำการตรวจการอุปกรณ์ที่จะนำาใช้ในการเล็กลงวาลแต่ละชนิดสำเร็จเป็นที่เดียวต่อไฟตอเสิมพลังงานคือคันเล็กล็อกได้ออกมาประจำทีข่อเสริมพรังงานาเล็กลงราง,งมาจงเซี่ยงเล็กบาทีนในขั้นที่หนึ่ง ไดเกบัตหมายเลขหนึ่งขอเซื้องานนกเลกรางวัลมาจุกเซียงเล็กบารเทนนขันเป็นข้างที่สองดเกย์บัตหมายเลขสามขอเซื้องานนกเลกรางวัลมาจุกเซียงเล็กบารทนขันเป็นข้างที่สามดเกยบัตหมายเลขหกขอเซื้อทงานนกเลกรางวัลมาจุกเซียเล็กบตรทนในขันเป็นข้างที่สี่ เดเก่บัตรหมายเลขหาก็เซ็นทำงานนพิโนวันมาจเซ็นเ็บัตรทลาเป็นข้างที่ห้าเดเก่บัตรหมายเลขีละกกเซ็นทำงานันพีโนวันมาจบเซ็นเ็บัตรทล่นาเป็นขัางที่หกสเร็จขัาสุดท้ายเดเก่บัตรหมายเลขสอ ก็ได้ขึ้นไปประจำหนาที่อยู่แต่ละเลนตุ้งตามแะเล็กบางที่ตนเองจุกเสียมได้เป็นที่เียพอยต่อไปจะได้ทำการประชุมในบาน้านเขาใส่แต่ละเล,ตละนตุ้งทั้งหกเลนตุ้มให้ครบตุ้งละสิบในบานส่วนแต่จะมาเล็กหนึ่งไปหางมาเล็กสุดหน่วยที่หนึ่งหมายเล็กหนึ่ง หมายเลขสองหน่วยที่สามหมายเลขสาม หมายที่สี่หมาดิบสี่หน่วยที่หาหมายดิบหา้า หมยที ồ, <c ười> ห่หกหมายเลขหกโดยที่เจ็ดหมายเลขเจ็ด ชันบาลเกษตรตุ้บริโภคตุ้มแระ <Stevens>. สิบนา้บานเป็นที่หน่งต่อไปธนาคารมาเก็ตกั้งวันจะได้ทำการมุงไงิตุ้มจมุงเป็นตุ้มไปแ้ต้องทมเป็นที่หนึ่ง คณะกรรมการผู้ดูการเมืองรางวัลได้ให้เกียรติขึ้นเป็นประจำหน้าที่อยู่แต่ละนันตุ้มในพันธการเมกรางวัลมีครอหนึ่งขอเห็นเสริมหน,นึ่งคณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและต้องเพียงสองคณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากห้องหลักหานสำนักงานนโยกรัฐมนตรีสามคณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากกระทรวงยุติธรรมสี่ คณะกรรมาการผู้ตามหน้าจากสูรงการเงินเราราบทราบห้าขนาดกรรมการผู้ต่างหน้าจากกระทรวงการเงินและหกขนาดกรรมการผู้ตามหน้าจากกระทรวงป้องการความสงบขอเห็นเซิญขนาดกรรมาการทั้งหกภาคส่วนจะได้ขึ้นไปประจำหน้าที่อยู่แต่ละเรตุนนำปานกงานน็อกเลงกราง เพื่อวางกิจกรรมกดเสียงให้หน่บนตจกมาสู่กับงการทางด้านนอกเมื่อตุ้มละดึงเมื่อปั้มหลักจากนั้นพนักงานบกเล็กรางวันจะได้นำา่อไปบั้นทักรกุลปัามเพื่อไปบรรจุร่วมกันใส่อุปกรณ์วงคุมขณะนี้บรรทัท่านคณะกรรมการคุ้มครองการบกเล็กรางวันก็ได้ขึ้นไปประจำนาทีอยู่แต่ละในตุ้มนำพนังงานบกเล็กรางวันจนเทียบห้อยต่อไปพนักงานบกเล็กรางวัน แตไดทำการมวนเป็นตุ้มนมงวนเป็นตุมมนต้มปกล้อขันอีกเป็นขั้วที่สอง ในโอกาสต่อไปขอเยี่ยมเชิญนคณะกรรมการได้กดเสียงห,หนึ่งบันตุกมมาสู่บนนองหักทางด้านนอกหน่วยตุม้มละหนึ่งหน่วยปานขอเยี่ยมเชิญขนขอปัใจน้ำธรมการต่อไปธนาการถือทำแต่ได้ขึ้นไปหับอเมรากันอยู่บนนองหักทางด้านนอกเพื่อนำไปบรรจุรวดกันใส่อุป,ปกรณ์ของ หน่วยที่หนึ่งหน่วยที่สองหน่วยที่สามหน่วยที่สี่หน่วยที่ห้าและหน่วยที่หก ต่อไปพนรกานมาเเล็กลัง,งังจะได้ทำกกันบรรจุในปา,านทั้งหมในปานถอาใส่อุปกรณ์ม้ผมหน่วยที่หนึ่งหน่วยที่สองหน่วยที่สามหน่วยที่สี่หน่วยที่ห้า และหน่วยดิการบรรจุมนฝันทุกนานฝันเขาใส่อุป,ปรกรณ์กลุ่มก็ได้สํสำเร็จเป็นที่ห้อยต่อไปเขาเสนอพลังมาเกลีรางวาัลแต่ออกมา,กรา,การประจำนาทีอยู่อุปกรณ์เลกเสียงประจำหลักขอมทางทังกาันบรรจุในบนันเขาใส่อุป,ปรกรณ์สังเมตด้วนทุกในฝานจะลืมบรรจุจะมยเล่นงานมหลิขปก หน่วยที่หนึ่งหมายเลขหนึ่งหน่วยที่สองหมายเลขสอง หน่วยที่สามหน่ยเล็กสามหน่วยที่สี่หน่ยเล็กสี่ส หน่วยที่ห้าหมายเลขห้าและหน่วยที่หกหมายเลขหก ช่วในั้บางหมายเลขเซ็นประจำลักขาวใส่อุบประกอณก็ได้พบพบกันเป็นเทียบห้องใน้อกาสต่อไปคุณเซ็นคณะกรรมการผู้ตัดหน้าจากคณะผู้พิพาการสภาแห่งชาติเดนเกียเซ็นเซนได้ประจำลักเป็นทั้งที่หนึ่งของเซ็น คนะกรรมการพนักงานรถเรางวัลณำลัรการในัามเลขเซียงชำระเป็นข้างที่หนึ่งได้แก่หมายเลขหกกเซยพังานรางวัลีิดประจำาตู้หมายเลขหกของทางคณะกรรมการได้ออกมาประจำานคิอยู่ประกองคพนักานรเลียรางวัลจะได้ทําการอุปกรณ์บคมเป็นข้าที่หนึ่ง กองกนา้งรถไปทางการนินจ,จัยมาในบลานในนำไปวางไว้อยู่บนห้องหักอยู่ที่ตึกรงลักนวลเนื้นอาาการไปไปเอ็นเซิญ์คณะกมการอูต่างนาจากคณะนิคขาธิการสภาแห่งชาติได้เกียรติเปเสียงที่ประจําัลเป็นขั้งที่สองไปเ็นเซิญ คณะกรรมการพนังงานอรตสางตรามกำลต้องการการใ,รในุาตเร็กเซ็นประจําับเป็นขั้งที่สได้แก่มายเลหนึ่งกดเซ็นพนังงานอุาหกรรมกประจําวลตุหมายเลขหนึ่งกองทัาคะกรรมการเดวออกมาประจาําหน,น,นาที่อยู่กครพนักานอุาหกรรจะได้ต้องการอผกครงเป็นคั้ที่ส และนำไปวาว่าอยู่กรนทุกพักษ์อยู่ที่เป็นเงีนลักษส์เนื่องการต่อไปควินเซิญคณะกรรมการอุปรัดหน้าจากย์ประสนองต้องกันคนสงุษในอีกเกียดคืนเสียงที่ประจำรักเป็นข้างที่สามควินเซิน จน้คณะกรรมการคณะกรการเรางกต้องการการเลืกตัเลขเสียงปฏิจนัเป็นขั้นที่สามได้แก่หมาเล็กซอยขอเสนอครรมาเราเลือกรวันคีประจันตุ้มาเลกซอท้องทางคณะกรรมการได้ออกมาปรจันนาทีอย่ของน้องอุ่นคณะกรรมการเราเลืกปรวันจะต้องการคนผู้้องอุ่นเป็นขั้นที่สาม เรีอกออกมาในจักิบาลและนําไปวางไว้บนห้อ,องห้องอยู่ที่ปเป็นยัรับมือเลี้ยวกาาต่อไปขอยึเนนดเซนแลนคณะกรรมการผู้ต่างนานจากกระทรวง,งานนการงงาววัฒนธรรมและท่องเที่ยวเดีเกียกรึงเสียงเยกประจำับเป็นท่านที่สี่ขอันซืน้อ ในโรงงา,านมีตาการนัลเ,เล็กซ์เซนกำลันติข้าที่สี่ได้แก่หมายเลขห้าขอเสนเป็นรงนรงนที่ประจําวริทุมายเลขห้าของทางกณรกรรมการเดี๋ยวออกมาปรัฐนที่ผประกอบัุพมตกโรงงานจะต้องการผู้ปรกอบวัคุุเป็นข้าที่ส,ทออสีาายย่ เสิอคณะกรรมการผู้ดำเนินจากองรการสำนักงานนายกรัฐมนตรีติดเกียรดเพียงเซนเล็กประจำลำเป็นขั้นที่ห้าโดยเสนอโครงการนี้มาผมก็จะนํคณะกรรมการ การานอกเล่ราักำะทการคันบางเลกเสียงประจำลเป็นขั้นที่ห้าเแก่หมายเลขสีก็เซ็นทงานอเรมันที่ประจำเดือนตู้หมายเลขสี่ของทางนาการกการเดบิตเอาาไม่ดีแนอยปรจาทำงานออกเนาจะได้ทุกการบวกปุมองเป็นขั้นที่ห้ามาเการชมงทคเป็นขั้นที่ ขอบกจน้ำคณะกรรมการคอยแะ่านลูกเลี้ยงรงงานไดจับใิบานแะนำไปวางไว้อยู่บนห้องขังยูทีเป็นนายเงาพลเนื่องกาต่อไปคอยซื้อคณะกรรมการผู้แต่งานจากกระทรวงการ ในแกะเป็นเสียมเียกประจำรับเป็นข้าวที่บุกคอยยนเซรออบอใจนคณะกรรมการปราน้ไมรงวันคณะกรรมการแิกเสียมประจำรับเป็นข้าวที่บุกได้แก่หมายเลขสาม ขอเซนทระลัรบเร้มงวัลที่ประจำอยู่ในตู้หมายเลขสามรองน้คณกรรมการได้ออกมาประจำราทีพวกร้องกเนื่องการต่อไปคอนเซ็นทรคณะกรรมการได้เสียงในบางตกลงมาสู่ตอนห้องพักทางด้านนอกคอยเซ็นขอใจน้ำคณะกรรมการคอนรับเรืนองวัลี่ประจปโรงพาบาลไนำไปวางไว้อย่บนห้องพักมีทีนันรับน ในเวลาวนี้ในบานทั้งพกในบาน,นก็ได้ถูกนำไปวางไว้บนของผักทางด้านนอกนที่เียวพอะว่บบาคทางานนเรื่องวัลได้จับในบานในทางการภายในบ้า,า,นา,าน่อจะเสนอนลการเรื่องรางงานนอกเรื่องรางัลราะวาตการภายในบาน่อจะเสนุนลการเพื่องรางย่างเป็นทังการ ในเวลานี้พร้อเแล้วที่จะประกาศผลการเลือกรางวัลให้บรรดาทานได้ทราบผลการออกเลขรวงวัลหว่พัฒนาประจำวันที่96กออกข้างวันที่ส2สงเดือนสิงหาปี2 0 2 2สงรางวัลเลข6ตัวเลขที่ออกได้แก่หมายเลข409 636 409 หกสามหกเลขห้าตัวในแกมมายลีศูนย์เก้าหกสามหกศูนย์เก้าหกสามหกเลขสี่ตัวในแกมมายลีเก้าหกสามหกเก้าหกสามหกเลขสามตัวในแกมมายลีหกสามหกหกสามหกเลขสองตัวในแกมมายลีสามหกสามหกและเลขเดินทางในแก่หมายลีหกหมายเลข,เลข,เลขกหลขก คุณการเรียกรำงันก็ดะออกมาพวกต่างจํานวนเป็นที่ให้พ่อย่ลำราดับต่อไปมันจะได้สืบต่อเกล็ดรางวัลหมายตำรักฝันสี่ถักสี่สิบข, 4. ขอเสนพนักง,งานมาเกล็ดรางวัลแต่บอกว่าประจําหน้าที่